สวยพระธาตุพนมสวยเรามอง ตอนกลางคืนไฟส่องเข้าไป เห็นศิลปะลวดลายต่างๆดูสวยงาม ชีวิตของแต่ละคน หรือหลายคน ที่นั่ง ตามบริเวณองค์พระธาตุนั้น นั่งได้ตามสบายนุ่งขาวห่มขาว เป็นบริวารขององค์พระธาตุ เรียกว่าสวยเพราะมีบริวาร พระธาตุก็มีบริวารลูกหลานทั่วโลก มาไหว้มากราบมาสักการะบูชา ญาติโยมจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มานั่งอยู่ มาใช้สถานที่อยู่ ยิ่งมากกว่า คนอื่นที่ทำมา พอเดินมา แล้วก็มาปฏิบัติธรรมมาฟังธรรมมารักษาศีลมาเจริญเมตตาภาวนา นั่งนอนใช้สถานที่ตรงนี้ไม่ต้องเข้าที่อื่น ตามบริเวณองค์พระธาตุนี้เป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก พระธาตุมีบริวารเยอะ ผู้ใดมีบริวารมาก เดินเหมือน เดือนล้อมด้วยดาว ท้องฟ้าถ้ามี เดือนส่องสว่างแล้วมีดาวแวดล้อมเป็นบริวารจะดูสวยงามท้องฟ้างาม ชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้ามี ญาติธรรมร่วมกัน ให้หลายคนเดินจำนวนมากๆนี่ ดูแลสวยงามเมื่อวานนี้ประชุม ผู้ว่าราชการจังหวัดมาประชุมเป็นประธานนายอำเภอข้าราชการทุกกลุ่มกองทุกหมู่เหล่า พูดในที่ประชุมว่าจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดหนึ่งเดียว ในนี้เห็นภาพเดินมาโอ้เป็นภาพประทับใจเนาะ เป็นภาพประทับใจเย็นใจสบายใจ มีความสุขใจ แสดงว่าคณะเราให้ ให้ความสบายกายทางสบายตาของผู้พบเห็นเกิดปลื้มปิติ บางคนปลื้มปิติเห็นภาพพจน์เดินแบบนั้น ทางหูก็ได้ยินเสียงไหว้พระสวดมนต์ตลอดเวลาได้ฟังธรรมเสียงดังตลอดเวลา ตั้งใจฟังไม่หนวกหูนะฟังเสียงศีลเสียงธรรมนี่แต่เพราะ คนได้ยินก็ ขนลุกเสียงดัง สวดสวดมนต์ทำวัดเสียงร้องกันกังวานเป็นจังหวะไม่ เร็วจนเกินไปไม่ช้าจนเกินไปพอดีพอดีเสียงเพราะมาก เพราะมาก บริวาร สวยด้วยบริวาร ชีวิตของเราถ้ามีเพื่อนฝูงเยอะ ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ไปไหนมาไหนอยู่ในกลุ่มของนักปราชญ์บัณฑิตมีครูบาอาจารย์ ให้การแนะนำอยู่ตลอดเวลาก็เหมือนลูกๆทั้งหลายมีพ่อแม่คอยประคองอยู่ รักษาอยู่เราเดินตามหลังผู้ใหญ่ โบราณว่าหมาไม่กัด คือความชั่ว ไม่เข้ามาใกล้ เพราะท่านดูแลรักษา นี่คือบริวารสวยด้วยบริวาร สามพระธาตุพนมศักดิ์สิทธิ์ คำว่าศักดิ์สิทธิ์คือเกียรติ เกียรติยศ คุณงามความดี เพราะดวงจิตหลายแสนหลาย สิบล้านดวงจิตมากราบมาไหว้มาสักการะบูชา องค์พระธาตุ ปลุกเสก ก็เกิดความขลังขึ้นมา คุณงามความดีกระจรกระจายไป